ดูคนสวย nicely done that สวยมาก เจ็บไหมคะคนสวย เจ๊ปังอ้ายคิดถึง คิดถึงมีปังครับ มีหมวยอ๋ออุ้ยวันนี้แม่มาให้กำลังใจลูกเยอะเลย แม่ครับ ลูกอยากอ้อนครับ ลูกอยากลูกอยากกอดแม่แม่ครับ มีมีหมวย มีหมวยครับ อีกแป๊บหนึ่งลูกจะต้องตัดไหมแล้ว ลูกกลัว จมูกลูกเหมือนจมูก original เลยไหมครับไหมครับ มี ลูกถอดเฝือกแล้วครับ เมื่อกี้มีตัดไหมตรงนี้ด้วยอ่ะ อันนี้คืออะไรอะคะ มันมีไหมตรงนี้ด้วยตอนแรกอะ
อืม
มีไหมด้วยตอนแรกตรงเนี้ยค่ะ
น่าจะเป็น
ไหมที่มันเหมือนแบบจัดไขมันใต้ตาค่ะ
อ๋อน่าจะเป็นเอ่อที่เราฉีดไขมันนะ
อ่าอ๋อ ลูกฉีดไขมัน ตัดไหมตรงนี้ รู้สึกจึกอยู่แบบกรึกใต้ตาอะไรก็ไม่รู้ทุกคน เพราะว่าเบลจัดเรียงไขมันใต้ตาด้วย เพราะว่าตอนแรกอะเบลอะเป็นเหมือนหลุมมีแพนด้าเลย สวยมากๆค่ะทรงดีมากจริงเหรอกลับไทยหรือยังยังเลยค่ะ ยังอยู่เกาหลีครับ มาตัดไหมค่ะวันนี้ มาแล้วเบลเบลคิดถึงเมื่อวานยุ่งเลยอดดูน่ารักจัง วีครับงั้นเดี๋ยวลูกขอตัดไหมก่อนแล้วเดี๋ยวลูกมาขึ้นไลฟ์ใหม่นะครับ I love you from Vietnam Xin chào สวยดูเป็นธรรมชาติมากรอยุบคงเข้าที่วันแน่เหมือนจมูกตอนอยู่ดอยแม่สลองก่อนเล่นละครเลยอ่ะ รีบขึ้นใหม่นะกูดโอเคครับ เดี๋ยวลูกมานะ bye bye <laughs> มามี่ขอกำลังใจหน่อย ตัดใหม่แล้วกลัว